สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ BitcoinCrazy ครับ ประจำวันที่ สี่ พฤศจิกายนนะครับ ก็เหลืออีกแค่ประมาณ หนึ่ง วันเท่านั้นนะฮะ ที่จะมีการเลือกตั้งสหรัฐครับ ที่เราต้องลุ้นกัน ฉะนั้นวันนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงเรื่องของข่าวนะที่เกี่ยวกับเรื่องการเลือกตั้งในสหรัฐครับ รวมถึงพูดถึงเรื่องของ BlackRock ด้วยนะฮะ กองทุนที่ตอนนี้ถือว่าถือ Bitcoin มากสุดๆเลยนะครับ ขอบคุณแหล่งข่าวครับกับสยาม บล็อกเชน ดอท คอม นะครับ มาเริ่มที่ข่าวแรกครับ นักลงทุนคริปโตต้องรู้นะครับ ผลการเลือกตั้งสหรัฐปีนี้เนี่ยอาจจะส่งผลกระทบครั้งใหญ่นะครับ ก็ในขณะที่การเลือกตั้งสหรัฐนะครับ ในปีนี้นะฮะใกล้เข้ามาทุกทีนะฮะตลาดคริปโตก็ผันผวนมากๆนะฮะโดย Bitcoin เนี่ยแล้วก็สกุลเงินอื่นๆนะต่างก็ผันผวนสุดๆเลยนะครับตอนนี้ ขณะเดียวกันครับ ตลาดพยากรณ์แสดงให้เห็นถึงการแข่งขันที่สูสีครับระหว่าง คามาลาแฮร์ริสแล้วก็โดนัลด์ทรัมป์นะครับแล้วก็นักวิเคราะห์ด้านคริปโตหลายคนครับก็คาดว่าผลการเลือกตั้งครับจะมีผลกระทบโดยตรงเลยต่อราคาของคริปโตนะครับนักวิเคราะห์ที่รู้จักกันในชื่อของ Emperor ครับคาดว่าชัยชนะของทรัมป์อาจทำให้ตลาดคริปโตเนี่ยพุ่งอย่างรุนแรงในช่วงแรกนะครับเนื่องจากว่าจุดยืนของทรัมป์เนี่ยเขา support คริปโตเนาะแล้วก็คำสัญญาของเขาที่จะชี้แจงกฎระเบียบสำหรับสินทรัพย์ดิจิทัลด้วย สิ่งนี้ครับอาจทำให้ตลาดรู้สึกปลอดภัยมากขึ้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งครับสำหรับ Bitcoin ซึ่งมักจะตอบสนองต่อการเปลี่ยนแปลงนโยบายในสหรัฐอย่างรุนแรงนะครับ ตามข้อมูลล่าสุดครับโดนัลด์ทรัมป์นะฮะก็มีโอกาสนะโอกาสที่จะชนะเนี่ยจากการคาดการณ์บน Polymarket ครับลดลงจาก หกสิบเปอร์เซ็นต์ เหลือ ห้าสิบเจ็ดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ซึ่งยังสูงอยู่ดีนะฮะในขณะที่โอกาสของแฮร์ริสเนี่ยเพิ่มขึ้นเป็น สี่สิบสองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับ อย่างไรก็ตามนะฮะ การ Sell the News นะฮะจากผู้ถือระยะสั้นนะในช่วงนี้ในตลาดการเทรดนะครับอาจจะเกิดขึ้นหลังจากทรัมป์นะฮะโดยนักลงทุนเนี่ย จะเทขายสินทรัพย์ออกไปอย่างรวดเร็วครับหลังจากราคาพุ่งในช่วงแรกที่ผลการเลือกตั้งประกาศนะครับแล้วก็หลังจากนั้นตลาดจะกลับมาสงบอีกครั้งพูดง่ายคือถ้าเกิดว่ารู้ผลปุ๊บถ้าเกิดทำได้เป็นนี่นะ จะมีการ นะขายกันแน่ๆเทขายแน่ๆเพราะว่าราคาจะพุ่งแล้วก็เทกันใหญ่เลยนะฮะ แล้วก็ในอนาคตนะฮะหลังจากการลุกอย่างรุนแรงในช่วงแรกนะฮะแล้วก็ช่วงปรับฐานนักวิเคราะห์รายรายนี้นะฮะ Emperor เนี่ยนะฮะก็กล่าวว่าตลาดคริปโตครับจะอยู่ในระยะสะสมครับ ซึ่งนักลงทุนระยะยาวจะเริ่มเข้ามาช้อนสินทรัพย์แล้วก็หากทรัมป์ยังคงเป็นมิตรกับตลาดคริปโตต่อไปตลาดก็จะฟื้นตัวอย่างต่อเนื่องนะครับขณะเดียวกันครับมีการเดิมพันครั้งใหญ่มูลค่า สามสิบแปด ล้านดอลลาร์สำหรับชัยชนะของทรัมป์ครับซึ่งก็บ่งชี้ถึงความเชื่อมั่นอย่างแรงกล้าครับในชัยชนะที่อาจจะเกิดขึ้นแล้วก็ผลกระทบในด้านดีต่อตลาดคริปโตนะครับโดยชัยชนะของทรัมป์ครับอาจจะช่วยผลักดันความต้องการสินทรัพย์ดิจิทัลให้เพิ่มมากขึ้นได้ด้วย ก็เป็น ความคิดเห็นหนึ่ง แต่ว่าผมว่ามันมีผลต่อต่อตลาดคริปโตเพราะว่า ตลาดคริปโตมันเล็กมากครับพอมันมีกระแสข่าวพวกนี้มามันก็ทำให้คนในตลาดเนี่ย มีการซื้อมีการขายกันแบบเยอะมากเลย อย่างตอนนี้เนี่ยราคาเนี่ยผมทำคลิปวันที่สามใช่ไหมครับ ก็ หกหมื่นแปดพัน ฮะ ย่อลงมา ย่อลงมานะฮะ ตอนนี้ก็ใครจะเก็บนะ ถือ เอ่อ เงินไว้ให้ดี ยู เอส ดี ที เลยก็ได้ ถือมันไว้แล้วรอช้อนนะครับ มาดูข่าวต่อมาครับ BlackRock ครับ สร้างประวัติศาสตร์ถือครอง Bitcoin มากถึง สี่แสน BTC ครับ BlackRock ครับได้สร้างประวัติศาสตร์ใหม่ในการถือครอง Bitcoin ด้วยจำนวนรวมกว่า สี่แสน BTC ครับ โดยคิดเป็นมูลค่ารวมกันถึง สองจุดเจ็ด หมื่นล้านดอลลาร์ครับ แล้วก็มี Bitcoin ทั้งหมด สี่แสนสามพันเจ็ดร้อยยี่สิบห้า BTC การสะสมครั้งใหญ่นี้ครับเกิดขึ้นหลังจากที่ยักษ์ใหญ่ด้านการจัดการสินทรัพย์นะซื้อ Bitcoin เพิ่มอีก สามหมื่นสี่พันแปดสิบห้า BTC ครับในช่วง สอง สัปดาห์ที่ผ่านมา ซึ่งคาดว่าจะมีมูลค่าประมาณ สองจุดสาม พันล้านดอลลาร์ครับตามรายงานของ Look on Chain นะครับ หลายๆคนก็คาดการณ์ว่าในอนาคตครับจะมีสงคราม Bitcoin โดยทำนายแบบ โลกดิสโทเปียว่า BlackRock เนี่ยจะผลักดันให้มีการ Hard Fork เครือข่าย Bitcoin ดั้งเดิม แล้วก็ส่งเสริมเครือข่ายที่ Fork ออกมาเป็นเครือข่ายหลัก โดยใช้ทรัพยากรมหาศาลทั้งหมดเพื่อดำเนินการดังกล่าว ฟังดูไม่ใช่เรื่องเป็นไปไม่ได้นะครับ แต่ในปัจจุบันเนี่ยดูเหมือนจะเป็นทฤษฎีสมคบคิดมากกว่า คือยากครับ บอกเลยมัน มันไม่มีใครที่จะใหญ่พอที่จะแบบ สามารถโน้มน้าวให้คนเกินครึ่งหนึ่งของทั้งระบบบล็อกเชนของ Bitcoin ครับ มาเชื่อใจแล้วก็วางใจในการทำ hard fork ของเขาได้อะ แม่งผมว่านี่ bullshit มากนะฮะ การสะสม Bitcoin อย่างรวดเร็วเช่นนี้ครับทำให้ผู้คนสงสัยว่า BlackRock เนี่ยจะขีดเส้นแบ่งอย่างไรในการแสวงหาความโดดเด่นตลาดสกุลเงินดิจิทัลครับในทางกลับกันครับบริษัทการเงินยักษ์ใหญ่แห่งนี้ต้องเผชิญกับความท้าทายต่ออิทธิพลจากผู้ถือผลประโยชน์รายสำคัญรายอื่นครับในพื้นที่ Bitcoin รวมถึงบุคคลสำคัญอย่าง Michael Saylor ครับ จาก MicroStrategy นะฮะที่ถือครอง Bitcoin จำนวนมหาศาลรวมถึงนักลงทุนอีกหลายล้านคนครับที่อยู่ในตลาดที่มีที่มีการ กระจายอำนาจกันอย่างขนาดใหญ่กว่านะครับอย่างไรก็ตามครับคำถามคือพวกเขาจะสามารถแสดงจุดยืนที่ต่อต้าน BlackRock ได้หรือไม่ เป็นไปได้ครับ เพราะอย่างที่บอก Bitcoin มันคือ ระบบฉันทามติ ถ้าเราไม่สามารถไปโน้มน้าวคนเกิน ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ของทั้งทั้งบล็อกเชนใน Bitcoin ได้เนี่ยไม่มีทางครับที่คุณจะเปลี่ยนกฎอะไรได้เป็นไปไม่ได้เลย นะครับ BlackRock จะใหญ่สักแค่ไหนเชียวนะฮะใหญ่แต่ว่าคุณถ้าเกิดคุณโน้มน้าวคนไม่ได้ก็จบครับ จบครับการถือ สี่แสน Bitcoin ไม่ได้แปลว่าคุณนี่แม่งใหญ่สุดนะ เพราะว่าจำนวนทั้งสิ้นมี ยี่สิบเอ็ด ล้าน สิบเปอร์เซ็นต์ คือ สองล้านหนึ่ง สี่แสนเนี่ย ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือล้านล้านกับอีกห้าเท่าไหร่หนึ่งล้านห้าแสนใช่ป่ะ ถือว่าหนึ่งล้านนะครับว่าล้านถ้วนๆแล้วกันล้านกับห้าหมื่นมั้ง ใช่ไหม เออผมคิดเลขไม่ไม่ไม่ไหวเอาประมาณล้านหนึ่งนั่นคือ ห้าเปอร์เซ็นต์ ห้าแสน สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ สี่แสนเนี่ยประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ กว่าๆคุณเอ้ย สองเปอร์เซ็นต์ ของระบบคุณจะมาบอกว่าคุณใหญ่สุดจนสามารถทำทำการ hard fork และให้บังคับให้คนมาใช้ได้นี่มัน bullshit ครับตลกสิ้นดี อ่ะเอาเป็นว่านี่คือข่าวที่เราก็รับทราบเอาไว้กันแล้วกันว่าอย่างน้อยสถาบันการเงินใหญ่ๆเขาเข้ามานะฮะถือครองกันเยอะมากแล้วก็ตอนนี้เรารอลุ้นการเลือกตั้งสหรัฐครับดูซิว่ามันจะทำให้ เกิดผลกระทบเป็นไงบ้างกับตลาดคริปโตแต่ว่าตอนนี้เนี่ยราคาของ Bitcoin เหมือนจะพยายาม ย่อลงเพื่อรอแล้วนะฮะ รอผลการเลือกตั้งแล้วมันจะโดดขึ้นไปอย่างไรเดี๋ยวเราดูกันนะครับตอนนี้เนี่ยเหมือนทุกคนกำลังถือเงินรอกันอยู่ นะโอเค ก็เอาเป็นว่าไงช่วยติดตามครับเดี๋ยวถ้าเกิดว่ามีข่าวอัปเดตยังไงผมจะรีบทำคลิปออกมาทันทีเลยนะครับผม <sighs> ลุ้นลุ้นมากๆนะครับมันเหลือแค่ประมาณวันสองวันเท่านั้นเองนะครับผมฝากติดตาม BitcoinCrazy ด้วยนะครับบ้ากันสุดเรื่องของ Bitcoin ครับเจอกันทุกวันประมาณ แปดโมงเช้าตามเวลาประเทศไทยในสามช่องทางนะครับ ช่องทางที่หนึ่งคือ YouTube ครับ THAITOWN Channel นะฮะช่อง THAITOWN Channel นะครับคอนเทนต์ดีๆของคนไทยทั่วโลกนะครับเพราะทุกที่มีคนไทยแล้วก็ช่องทางที่สองครับ Rumble ก็ชื่อ THAITOWN Channel เช่นกันแล้วก็ช่องทางที่สามนะครับ Facebook Fanpage zacknowbody นะครับผมยังไงก็ติดตามกันกันละกัน Subscribe Follow กดไลค์กดแชร์นะแล้วก็ Support กันครับให้กำลังใจกันผ่านทาง True Money นะพร้อมเพย์แล้วก็ยังมี Bitcoin และ Network นะครับคุณสแกนได้ที่หน้าจอเลยนะครับผมหรือใครที่ดูอยู่หรือเห็นอยู่ทางเอ่อ Nostr คุณก็แซปกันมาให้กันได้นะครับส่วนใครอยากเทรดคริปโตอยากซื้อ Bitcoin นะครับผมแนะนำใช้กระดานเทรดอย่าง Bybit นะครับขึ้น คิว อาร์ Code ไว้ให้แล้วหรือว่ากดลิงก์ใต้คลิปก็ได้นะครับสมัครง่ายๆปลอดภัยนะครับก็ยังไงก็ลองกดเข้าไปกันละกันวันนี้ BitcoinCrazy ลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ